เข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ คุณผู้ชมราคา 719,000 บาทสำหรับเจ้า Camry 2.0G ปี 2020 คันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาไม่ควรพลาดมาจัดได้เลยคุณผู้ชม รับประกันโครงสร้างบอดี้เดิมเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจรถคันนี้ อยากดูรายละเอียดดูต่อในคลิปนะครับ ผมลงไว้ให้หมดแล้วนะ ดูจบแล้วคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ตี๋ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมตี๋เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง ตี๋ เพชรยนต์นะครับ หลักๆอ่ะไม่ใช่ขออภัยคุณผู้ชม เป็นช่องตี๋รถเก๋งน่าใช้นะครับ หลักๆ ช่องนี้จะเป็น Camry Altis นะครับ Accord Civic อะไรพวกนี้คุณผู้ชมนะครับ ประมาณนี้อยู่ใน segment ของรถเก๋งเล็กกับเก๋งกลางนะครับ ผมมี 3 ช่องด้วยกันคือช่องแรกคือช่องนี้นะครับ ช่องที่ 2 คือ ตี๋เพชรยนต์นะครับ จะเป็นพวกรถ SUV PPV เป็นหลักเสริมกระบะกับรถตู้บ้างนะครับ ปะปายนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องเป็นตี๋ Vios Yaris มือ 2 เกรด A นะครับ หลักๆก็จะเป็นช่อง Vios กับ Yaris นะครับ ผมฝาก กดแชร์กดไลค์คลิปด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะคุณผู้ชม ผมมีรถเกรด A มือ 2 นะครับ สภาพดีทุกช่อง รับประกันเหมือนกันทุกช่อง เป็นรถเกรด A สภาพดีนะครับ วันนี้ผมมีรถ 1 คันมาแนะนำนะครับ เป็นเจ้า Camry 2.0G คันนี้ปี 2020 ครับ ราคา 719,000 บาท หายจากป้ายแดงไปเกินครึ่งคุณผู้ชมนะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,445,000 บาทคุณผู้ชม คันนี้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเข้าศูนย์เช็คระยะทุกรอบไมล์ที่ ได้ระยะนะครับ นี่คือข้อดีของรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเช็คประวัตินะครับ แล้วก็เข้า service ที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ ไม่มีขาดนะคุณผู้ชมนะครับ อันคันนี้อาจจะเป็นรถประจำตำแหน่ง นะครับของ ผู้จัดการอะไรพวกนี้นะครับ ตามหน่วยงานต่างๆนะครับ คันนี้ทะเบียน 2066คุณผู้ชม ทะเบียนสวยนะ 66 เลข 66 นะครับ แล้วก็เป็นสีขาวหายากด้วยนะคุณผู้ชมนานๆจะมีเข้ามาที ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสีดำอ่ะคุณผู้ชมนะครับ สีดำสีขาวมีไม่กี่คันแล้วก็ติดจองหมดแล้วด้วยนะครับ มีคันนี้นะครับไม่ได้ติดจองเพราะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รอปรับสภาพนะคุณผู้ชมนะ รถเพิ่งลงมาได้คันนี้น่าจะไม่เกิน 2-3 วันนะครับ รอปรับสภาพ รถเข้าใหม่รอปรับสภาพคุณผู้ชม แต่วันนี้ผมเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนเลย ดูความ รถที่เราซื้อเข้ามานะครับ ว่าเป็นยังไงโครงสร้าง body เดิมหรือเปล่าคุณผู้ชมจะได้ดูกัน นะครับซื้อมาผมบอกก็เลยว่า ปรับสภาพก็ปรับสภาพพวกรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรแบบนี้คุณผู้ชมรอยเล็บขูดเวลาเปิดประตูอะไรแบบนี้นะครับ ก็เราเก็บงานให้ขัดทรงขัดสีนะครับ วันมารับรถผมบอกได้เลยว่าเงาเงา ใหม่ๆ สภาพนี่แบบเหมือนป้ายแดงแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ อ่ะก็จะเป็นรอยพวกนี้คุณผู้ชม รอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินรอยอะไรปะปลายไปนะคุณผู้ชมรถมือสองต้องทำความเข้าใจเรื่องรถมีการใช้งานมาอาจจะโดนสะเก็ดหินบ้างนะคุณผู้ชมแต่เราเก็บงานให้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายละเอียดตัวหน้ารถกันก่อนคุณผู้ชม ตัวนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟ daylight แบบลายไกนิ่งนะครับ ตัดมงตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นรอยสะเก็ดหินแบบนี้คุณผู้ชมนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเราเก็บงานให้คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าระบบความปลอดภัยครบครันนะครับจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวกระจังหน้ามีมาให้2จุดคุณผู้ชมนะครับ ตัวไฟหน้าไม่มีรอย ขูดรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับ แล้วก็ ใหม่ๆ ใสๆแบบนี้ไม่มีรอยเหลืองรอยแตกรายงานนะคุณผู้ชมนะครับ ตัวกระจังหน้าได้มาเป็นนะครับตัวสีเทาสีขาวเป็นมันเป็นตัดด้วยสีเทาคุณผู้ชมนะครับโลโก้ Toyota สีโครเมียมนะครับแล้วก็ตัดลายเส้นด้วยสีดำเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดในส่วน ของด้านข้างกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง body เรื่องโครงสร้างกันคุณผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นระบบดิสเบรก4ล้ออย่างที่บอกระบบความปลอดภัยโคตร โคตรดีคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Camry นั่งสะดวกสบายนะครับ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารอยู่แล้วคุณผู้ชมต้องสะดวกสบายอย่างแน่นอน ยังไม่ได้ล้างเลยนะคุณผู้ชมดูนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แต่คุณผู้ชมดูนะครับ โครงสร้างซุ้มล้อนะฮะ โครงสร้างซุ้มล้อกลมๆสวยๆนะครับ ร่องรอยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวรอยอาร์คอยู่ครบนะครับแผ่นเหล็กนะครับชิดสนิทแบบนี้คุณผู้ชมโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอน ทีนี้ดูในส่วนของซุ้มล้อกันแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านตัวข้างรถนะครับ ดูแกะตะเข็บเม็ดอาร์คดูกันเลยนะครับ ตัวนี้กระจกเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้ด้วยนะคุณผู้ชมปรับออโต้ได้ด้วย กระจกมาเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัด ลายเส้นด้วยโครเมียมคุณผู้ชมโคตรสวย มาดูภายในกันนะครับ ภายในคอนโซลสีดำตัดด้วยลายไม้แบบนี้ ระบบความปลอดภัยเดี๋ยวผมจะพาไปดูถ้ารีวิวถึงในส่วนของคนขับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันทีหลัง ตัวนี้ได้เป็นเบาะพับปรับไฟฟ้าเบาะหนังนะครับ มีลายเส้นเดินเบาะออกสไตล์สปอร์ตอ่ะคุณผู้ชมนะครับ เดินตะเข็บตัวนี้เป็นสีทองทองนะครับ ตรงนี้เป็นสีทองทองนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างเสา A กันก่อน โครงสร้างเสา A นะครับ ไม่มีสำหรับรถมือสองเนาะต้องอธิบายก่อนคำถามยอดฮิตเลย ทุกคนเลย รับประกันโครงสร้างไหมมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ ตี๋รับประกันว่าไม่มีแน่นอน ถ้าเกิดเอาคุณผู้ชมภายใน 7 วันออกรถที่เราไปแล้วไปตรวจสอบที่ศูนย์แล้วตรวจสอบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเอารถมาจอดคืนตี๋ที่หน้าบริษัทได้เลย ตี๋คืนเงินเต็มจำนวนแน่นอนซื้อไปเท่าไหร่คืนเท่านั้นนะ หัวนงหัวน็อตนะครับ ดูโครงสร้างเสา A ไม่มีขันไขขยับนะครับ รายละเอียดร่องรอยชัดเจนนะครับ ประตูซีลประตูเดิมๆโรงงานยังอยู่ นะครับรอยองรอยอาร์คอยู่ครบนะครับ ในตัวของ เสา A ไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมตัวโครงสร้างรถนะครับ โครงสร้างเสา A ทีนี้ โครงสร้างเสา A เราดูกันแล้ว เดี๋ยวจะได้ดูโครงสร้างเสา B แต่แวะดูตะเข็บเม็ดอาร์คกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กว่าคุณผู้ชม สปอร์ตเม็ดอาร์คกลมๆลึกๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมไล่ดูได้เลยนะครับ โครงสร้างดูไม่มีตัดไม่มีต่อ ดูถึงตรงนี้คุณผู้ชมไม่มีตัดไม่มีต่อนะครับ แผ่นลงแผ่นเหล็กแนบชิดสนิท ถ้าตรงนี้ดูอะไรได้ ดูในส่วนของรถที่พลิกคว่ำมานะครับ ถ้าพลิกคว่ำมาตัวหลังคาตัวเนี้ย ตัวเสาคานตัวเนี้ยคานเสาตัวเสาหลักคานเสา A เสา B อะไรพวกเนี้ยคุณผู้ชมมันจะยุบ ถ้ายุบนะครับเขาจะต้องแกะพวกแผ่นเหล็กออก ถ้าแงะเขาก็ต้องแงะ ดันในตัวของส่วนเม็ดอาร์คออกนะครับ ซึ่งรอยเม็ดอาร์คตัวนี้มันจะหายไปทันทีเลย ถ้ามีการพลิกคว่ำมาแล้วแก้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับที่เสา B กันบ้างครับ ตัวนี้โครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนรอยคงรอยคีบ robot นะครับ อยู่ครบนะครับ ผมกล้ารับประกันเพราะผมดูเปิดดูรายละเอียดแล้ว โครงสร้างเสา B นะครับ ไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ แผ่นลงแผ่นเหล็ก แผ่นพงแผ่นเพจนะครับเดิมๆปี 20 Toyota นะครับ แบบนี้นะ สำหรับท่านใดนะครับที่ อยากได้รถ Camry ทักมาหาตี๋ได้เลย ตี๋ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างขวามือ เบอร์โทร 094-203-506 ตี๋ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์ ออกรถที่ตี๋สวยครบจบแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ รถมือสองที่ตี๋นะผมตี๋กล้ารับประกันเลยว่าสวยนะครับที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ราคาอาจจะ แพงกว่าที่อื่นแต่ผมรับประกันเรื่องโครงสร้างรถเรื่องตัวรถสวยกว่าที่อื่นอย่างแน่นอน แล้วก็บริการหลังการขายตี๋มีให้ครบนะครับไฟแนนซ์คุณผู้ชม ไม่สะดวกวิ่งมาเซ็นตี๋สามารถวิ่งไปเซ็นได้ถึงบ้านเลย หรือว่าท่านใด สนใจ add ไลน์มาอยากดูตัวรถ แต่ว่าอยู่ไกลไม่มีเวลาเข้ามาดูนะครับ ทัก add ไลน์มาแล้ว ทักมาสอบถามตี๋ เดี๋ยวตี๋จะโทรวิดีโอคอลนะครับ ให้ดูตัวรถกัน ทีเนี้ยโครงสร้างเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ อย่างที่ตี๋บอกเลย กลมๆลึกๆ แผ่นเหล็กแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะ ดูนะเป็นรถเข้าใหม่นะคุณผู้ชม ยังป้ายยังขึ้นปรับรอปรับสภาพอยู่เลยแต่ราคามาก่อนคุณผู้ชมเนื่องจาก Camry ขายโคตรดีนะครับเป็นรถที่แบบว่า มันใช้งานดีอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็หายจากมือสองไปเกินครึ่งนะครับเกินครึ่งจริงๆนะคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นตัว 2.0G ตัว 2.5G หายไปเกินครึ่งอย่างแน่นอนคุณผู้ชมทีนี้ไล่ดูเส้นสายรายละเอียดนี่รถเข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่นี้ไม่ใช่รอยบุบนะคุณผู้ชมมันเป็นมุมกล้องนะครับ เป็น รอยสะท้อนแสงคุณผู้ชมดูข้างๆนะครับเส้นสายรายละเอียดตัวนี้คมชัดเจนนะครับ ด้านไฟแบบนี้นะครับลายเส้นตรงแบบนี้นะครับไฟตัวนี้ยังเป็นตัวไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้อันนี้ไฟท้ายนะครับ แต่พวกไฟเบรกนะครับเป็น LED แล้วคุณผู้ชมนะครับเท่าที่ดูนะ ในส่วนของด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุดคุณผู้ชมนะครับตัวนี้มันเป็นตัว 2.0G มันจะมีตัว 2.5G ที่เป็นปี 19 นะคุณผู้ชมเครื่องใหญ่กว่าแต่ตัวนี้ประหยัดน้ำมันกว่าแน่นอนนะครับเพราะเป็นเครื่อง 2.0G นะครับเป็นน้ำมันล้วนนะคันนี้นะครับ เป็นน้ำมันล้วนไฟท้ายนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่คุณผู้ชมนะครับ ท่านใดที่มองหารถน้ำมันนะครับสาวกสายรถน้ำมันนะครับหาราคาที่ไม่แรงมากนะครับต้องเป็นตัวนี้เลยคุณผู้ชมนะ ปีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของตัว โครงสร้างด้านท้ายกันบ้างนะ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะครับที่เปิดอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมฝาท้าย บางคนหาไม่เจอนะครับก็ผมจะบอกรายละเอียดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปจบ ได้คำตอบอย่างแน่นอนเดี๋ยวฟังก์ชันเราไปอธิบายกันทีหลังครับโครงสร้างเดิมๆอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขันไขขยับเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับ ซีลประตูเดิมซีลฝาท้ายเดิมๆโรงงานยังอยู่นะครับ จิกเป็นรอยเล็บแบบนี้คุณผู้ชมนะครับจิกแรงไม่ได้นะเดี๋ยวโดนด่านะครับ ตัวเนี้ย ดูตรงเนี้ยดูอะไรได้คุณผู้ชมนะครับ ดูในส่วนของ เคาะมาหรือเปล่าตีมาหรือเปล่าถ้าชนตัวเนี้ยเข้ามาปุ๊บ แล้วมัน แล้วเกิดการตีแก้งานมามันจะบิดจะเบี้ยวทันทีเลยนะครับไม่ว่าจะชนหนักหรือชนเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่ามันโดนตรงเนี้ย เข้ามาบี้เข้ามาตรงเนี้ยคุณผู้ชมนะครับตัวเนี้ยถ้าเกิดการเคาะมันจะ บิดบิดเบี้ยวๆทันทีเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีขันไขขยับแต่ตัวเนี้ยมันแกะดูไม่ได้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมผมกล้ารับประกันอยู่แล้วนะครับมาดูในส่วนของ โครงสร้างตัวท้ายกันบ้างนะครับ ดูคุณผู้ชมดูรายละเอียดเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ กลมกลมลึกๆแบบนี้นะแผ่นลมแผ่นเหล็กแนบชิดสนิทโครงสร้าง นะครับตัวนี้ก็ดูในส่วนของพลิกคว่ำมาตัวนี้ก็จะโดนด้วยนะคุณผู้ชม ถ้าหนักพลิกคว่ำมาหนักจริงตัวนี้โดนด้วยเลยหรือว่าถ้าชน ท้ายเข้ามาจังๆแบบนี้ครับแล้วชนมันหนักอ่ะ มันจะบี้เข้ามาพวกเนี้ยมันจะโดนแกะโดนแงะหมดเลยรอยองรอยอาร์คอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปมันจะหายหมดเลยคุณผู้ชมโครงสร้างนะครับ กิบกิบนะครับหากพูดเรื่องรถมือสองที่ผมนะ สภาพเทียบป้ายแดงได้100%เลยคือในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับคัสซีโครงสร้างนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงมีมาให้ล้อลงล้อไหลมีมาให้ครบนะครับ ที่บอกว่าเทียบป้ายแดงได้เพราะว่าอะไรนะครับก็มันเป็นโครงสร้างเดิมๆมาจากโรงงานจากป้ายแดงนะครับไม่ได้ไปทำอะไรไปแก้งานอะไรนะคุณผู้ชมนะครับ กล้องตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้1ตัวนะครับคุณผู้ชม โครงสร้างเทียบป้ายแดงอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับ มาจากโรงงาน แต่ถ้าพูดในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์อะไรพวกนี้คุณผู้ชม มันเทียบป้ายแดงไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ ใช้งานมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมแต่โครงสร้างเทียบป้ายแดงได้ 100% สภาพ 100% อย่างแน่นอนเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ กลมๆลึกๆหลักๆตีจะพาดูในส่วนของโครงสร้างรถนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับลึกๆแล้วก็แผ่นเหล็กแนบชิดสนิทไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมสำหรับท่านใดที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมาโทรมาหาตีนะครับเบอร์โทรตีทิ้งไว้ให้ละด้านล่างขวามือนะครับ ผมแจ้งเบอร์โทรก่อนเผื่อท่านใดแบบว่าดูคลิปแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับ เบอร์โทร 094-203-5066 ตีทีมสายด้านการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ โครงสร้างเสาบีคร่าวๆก่อน ประตูซีลเดิมๆนะครับรอยองรอยอาร์คอยู่ครบเส้นสายรายละเอียดประตูเดิมๆคอนโซลสีดำนะครับตัวนี้คอนโซลจะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวมาดู ในส่วนของตัวเสาบีด้านคนขับกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ เดี๋ยวผมจะได้อธิบายเรื่องของฟังก์ชันครับใกล้แล้วคุณผู้ชมดูคลิปให้จบนะครับ เสาวงเสาบีนะครับหัวน็อตไม่มีขันไขขยับเสาบีไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีรอยตัดไม่มีรอยเชื่อมไม่ใช่ไม่มีรอยเชื่อมคุณผู้ชม ผมก็สับสนนะครับ ไม่มีรอยขันไขขยับนะครับ โครงสร้างนะครับ แผ่นตัวกันรอยตรงนี้ตาแคมรี่ยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ อ้าว ลืมดูนะครับเม็ดอาร์ค ผู้ชม ดูเม็ดอาร์คกันก่อนนะครับ เม็ดอาร์คตัวนี้ เหมือนกันทุกด้านทุกจุดนะครับ กลมๆลึกๆไม่มีรอยตัดรอยต่อ รอยเชื่อมนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องด้วยนะดูเรื่องโครงสร้างนะครับด้านหน้ากันด้วย ถัดจากเสา A ขึ้นไปด้านหน้ามันก็จะเป็นพวกคัสซีพวกโครงพวกคานอะไรพวกนี้คุณผู้ชมนะครับคัสซีคานหน้านะครับคานหน้าอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสา A กันก่อนนะครับเสา A ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมหัวน็อตไม่มีขันไขขยับโครงสร้างเดิมๆผมรับประกัน เข้ามาด้านในกันแล้วคุณผู้ชมนะครับคันนี้ผมไม่ได้เอากุญแจออกมาไม่เป็นไรนะครับ คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 145,900 กิโลคุณผู้ชมผมรับประกันไม่มีกอไมล์อย่างแน่นอนไมล์ซื้อมาเท่านี้รถซื้อมาไมล์เท่านี้ก็อยู่เท่านี้นะคุณผู้ชมนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับ มีระบบ multifunction เป็นตัวมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปิดตัวคุยนะครับตัวรับสัญญาณนะครับการพูดนะ มีรับสายวางสายแล้วก็มีระบบ cruise control นะครับคุณผู้ชมนะครับล็อกความเร็วจำกัดความเร็วสำหรับท่านใดที่เดินทางนะครับไกลๆนะล็อกความเร็วได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดถังน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายมีระบบกันลงกันลื่นมาให้นะครับออปชั่นความปลอดภัยโคตรครบนะครับช่องเก็บของก็กว้างๆขวางนะครับด้านกลางมีช่องวางแก้วน้ำมาให้2ช่องตรงนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้เป็นดูโอนะครับปรับแยกกัน2ฝั่งนะครับคนขับคนนั่งนะคุณผู้ชมนะ แอร์ด้านหลังนะครับมีมาให้2จุดนะครับตรงคอนโซลนะคุณผู้ชมครับผมไม่ได้พาดูขออภัยนะครับแต่ว่ามีนะคุณผู้ชมหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen มาเรียบร้อยแล้วระบบเครื่องเสียงโคตรดีนะครับสำหรับเจ้า Camry คุณผู้ชม เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวดึงนะครับอ่ะตัวนี้เอาเบรกมือขึ้นนะครับถ้าเราเหยียบเบรกนะครับเราจะเอาเบรกมือขึ้นได้ อันนี้กดลงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชม อ่ะตัวนี้มันไม่มีกุญแจคุณผู้ชมน่าจะทำไม่ได้นะครับเป็นระบบความปลอดภัยของเขานะครับ เอาขึ้นแล้วนะครับ อ่ะผมจะพาไปต่อนะครับในส่วนของตัวนี้ที่เก็บของ เปิดมาเก็บของได้ตัวนี้กว้างขวางนะครับ ตัวนี้มีรู USB เสียบมา สาย USB นะครับ 3.5 นะครับแล้วก็ ที่จุดบุหรี่ด้านหน้านะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าแล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะ ตัวนี้ถ้าปรับมาตรงกลางตรงนี้จะเป็นออโต้นะครับคือถ้าเรากด ล็อกกุญแจ กระจกเขาจะพับมาออโต้นะครับแล้วตัวนี้มี กระจกตัวนี้นะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชม ที่ช่วยในดูในการมุมอับคุณผู้ชมนะครับ ช่วยดูมุมอับนะครับในส่วนของรถ นะครับที่เรามองไม่เห็นเขาจะเป็นสัญญาณเตือนเลยนะคุณผู้ชมนะครับ ตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็กระจกเป็นปรับไฟฟ้าด้วยปรับได้รอบทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็น เหมือนปุ่มเซตที่แบบว่า แล้วแต่ท่านใดที่ถนัดนะครับ หรือว่าเราจะปรับเองก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่อันเนี้ยเขาปรับมาให้เพื่อความสะดวกสบายแล้วแต่ใช้นะครับ ระยะที่แบบว่า ขับแล้วสะดวกสบายที่สุดก็แล้วแต่ ท่านใดตัวเล็กตัวใหญ่เนาะก็ใช้ตัวนี้ได้เลย หรือคุณผู้ชมไม่ชอบก็ปรับเองได้นะครับ มีตัวปรับให้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างนะครับ ข้างหน้ากันบ้าง เข้ามาดูกันแล้วคุณผู้ชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า โครงเครื่องนะครับแห้งๆแบบนี้หัวน็อตไม่มีขันไขขยับน้ำมันโครงน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มน้ำมันเกียร์ไม่มีไหลเยิ้ม น็อตแท่นโครงแท่นเครื่องไม่มีแกะไม่มีแงะลงมาซ่อมนะครับ อย่างที่บอก Toyota เครื่องทุกรุ่นของเขา นะครับวิศวะออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ยาวนานเครื่องอึดถึกทนกว่าชาวบ้านเขาอ่ะคุณผู้ชม หัวนงหัวน็อตไม่มีขันไขขยับคานนงคานหน้าแผ่นเหล็กแนบชิดสนิทรอยอาร์คอยู่ครบๆนะครับ ซุ้มชงซุ้มโช้คนะครับรูกลมๆนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยว อ่ะรูกลมๆไม่บิดไม่เบี้ยวทรงไหนเป็นทรงนั้นนะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับกลมๆลึกๆนะครับ แบบนี้ ไล่มาดูคานนงคานหน้านะครับ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับ ตัวนี้มีรอยบิดรอยเบี้ยวแสดงว่ามีการชนเข้ามาแล้วตีมีการตีขึ้นรูปใหม่คุณผู้ชมอย่าว่าแต่ชนหนักเลยดูหมุดนะคุณผู้ชม อาจจะมีการแกะบ้างนะครับ ก็อาจจะแกะมา ทำอะไรสักอย่างไม่แน่ใจแต่ว่าในส่วนของโครงสร้างผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับอ่ะดูกันคร่าวๆนะครับ แผ่นลงแผ่นเหล็กแนบชิดสนิทรอยอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้คุณผู้ชมมั่นใจได้เลย รูกลมๆคานนงคานหน้านะครับ ด้านในฝั่งคนขับ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ เป็นองค์เม็ดอาร์คอยู่ครบคานซุ้มชงซุ้มโช้ครอยอาร์คอยู่ครบ ร่องรอยเส้นสายรายละเอียดชัดเจนนะครับ อันนี้ ในส่วนคัสซีด้านหน้าคุณผู้ชมนะครับ เดิมๆไม่มีเคาะไม่มีตีรอยอาร์คอยู่ครบ ดูเดิมๆยังไงบางคนคุณผู้ชมดูไม่ออกว่า ดูยังไงว่าไม่ตีไม่เคาะนะครับ ก็เนี่ยแหละคุณผู้ชม รอยอาร์คเนี่ยแหละนะครับ ถ้ามีการตีการเคาะเขาจะต้องแกะตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ตัวนี้เป็นรายละเอียดที่คุณผู้ชมต้องดูสำหรับรถมือสองท่านใดที่กังวลชนหนักที่ความจมน้ำดูตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ ได้คำตอบเลยนะ ไม่ต้องก้มไปดูพวกคัสซีนะครับ เรารับประกันให้อยู่แล้ว แต่หลักๆจะพาดูในส่วนที่พาดูได้ อ่ะรอยองรอยอาร์คคุณผู้ชมอยู่ครบ เส้นสายรายละเอียดร่องรอยชัดเจนนะครับ รูระบายความร้อนรูคมๆสวย เป็นองค์เม็ดอาร์คกลมๆลึกๆแบบนี้นะครับ สีเดิมๆประตูนะครับเอ้ยฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ ออกกงอกฉลงฉลากมีมาให้ชัดเจนคุณผู้ชมสวยงามสำหรับรถคันนี้ ตัวฝากระโปรงเปิดมันเป็นตัวโช้คแบบนี้นะครับ ถ้าจะเอาลงก็กดลงได้เลยคุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจเจ้า Camry คันนี้นะครับ รถนะครับหรูผู้บริหารใช้งานสะดวกสบายสไตล์ Camry นะครับใช้งานแบบอึดถึกทนเครื่องยนต์ก็โคตรอึดนะครับเครื่องยนต์ไม่ค่อยมีปัญหานะสำหรับ Toyota นะไม่ซ่อมจุกซ่อมจิกนะครับซ่อมนิดก้อนนิดๆหน่อยๆไม่ได้แกะฝาเครื่องแกะอะไรพวกนี้คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจทักมาโทรมาหาตี๋เบอร์โทรทิ้งไว้ให้ด้านล่างขวามือเบอร์โทร 094-203-506 ตี๋ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ